สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับ Phatcha Diary นะคะ วันนี้นะคะดูสิคะบรรยากาศอยู่กับโชว์รูมนะคะ โอเคนะคะ วันนี้พัชชาจะนำเสนอ City SV นะคะ สีขาวมุกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าข้างในจะโดดเด่นเป็นยังไงบ้างนะคะ ติดตามชมเลยค่ะ นี่นะคะข้างหน้านะคะจะเป็นในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ15 นิ้วค่ะเป็นลายแบบนี้เลยสวยๆเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ถ้าชมจากบรรยากาศภายนอกค่ะก็คือจะเป็นรูปมือจับโครเมียมแบบนี้เลยนะคะกุญแจนะคะขอให้อยู่กับตัวเรานะคะแค่สอดมือนะคะเป็นการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ
Wow!
ค่ะอันนี้บรรยากาศของภายในรถนะคะก็คือจะมีในส่วนของพวงมาลัยหุ้มหนังให้ด้วยนะคะ
Wow!
แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะหน้าจอภาพมองหลังนะคะแล้วก็จะเป็นแอร์ออโต้แล้วก็จะมีที่เสียบ USB ให้ด้วยนะคะ สีของตัวรถ SV นะคะจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะของเบาะหนังทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะไม่ว่ารถจะสีอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่นะคะให้ชมเบาะหนังสีดำสวยมากค่ะครั้งแรกนะคะในส่วนของ City ที่มีเบาะหนังมากับโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะนี่ โอเคนะคะเดี๋ยวเข้ามานะคะลองสตาร์ทรถดูนะคะ นี่นะคะสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะ City รุ่นนี้จะเป็น City Turbo นะคะ จะเป็นเครื่อง 1,000 ซีซีนะคะแรงม้า122 แรงม้านะคะซึ่งแรงม้ามากกว่าเดิมนะคะแล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ ตั้งตัว R นะคะก็คือจะมีภาพกล้องมองหลังด้วยนะคะกล้องมองหลังก็คือจะมี3ระยะด้วยกันค่ะระยะที่1นะคะแบบนี้นะคะระยะที่2นะคะ มันก็คือจะมุมจะใกล้เคียงกันนะคะมุมกว้าง นะคะแล้วก็อีกระยะหนึ่งเผื่อมองทรงสูงนะคะจากข้างบนนะคะตัวรถของเราคือจะเป็นตัวเส้นประตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น Air Auto นะคะเราจะกด Auto ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นออโต้ตรงแรงลมนะคะ ค่ะมาชมตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปุ่ม idle stop นะคะ เมื่อลูกค้าจอดรถติดไฟแดงนะคะรถลูกค้าเนี่ยจะดับเครื่องไปนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวแอร์กับวิทยุยังติดเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการใช้ระบบนี้นะคะ แค่กดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งหน้าจอนะคะ จะขึ้นตัว A ครึ่งวงกลมนะคะ เครื่องยนต์ของเราก็จะไม่ดับอีกต่อไปนะคะ รถคันนี้นะคะ รองรับน้ำมันได้ตั้งแต่ E20 นะคะ 91 หรือ 95 ก็ได้นะคะ ถ้าขับขี่ในเมืองพัชชาก็จะแนะนำให้ลูกค้าเติมอยู่ที่ E20 นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะออกต่างจังหวัดหรือว่าขับความเร็วคงที่นะคะ ก็แนะนำให้เติมเป็นแก๊สโซฮอล์95เลยดีกว่านะคะ นะคะท้ายรถของเรานะคะก็คือมันจะมีในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ถ้าออกรถกับพัชชานะคะ ก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะติดให้นะคะ นี่มาดูภายในค่ะ ภายในของหลังรถนะคะ แบบว่ามีพื้นที่วางของได้เยอะมากๆเลยนะคะ จะเทียบเท่ากับ Civic แล้วนะคะ มันสุดยอดเลย โอเค แล้วก็จะบอกว่ารถคันนี้นะคะ ก็คือว่าระบบช่วงล่างนิ่มนวลเทียบเท่ากับ Civic เลยนะคะ ก็ยังไงใครสนใจก็สามารถทดลองขับได้นะคะ ตามที่อยู่นี้เลยนะคะ ติดต่อพัชชาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจทดลองขับ หรือว่าสนใจจับจองเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นก็โทรมาได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้พัชชาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ